สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มพวกเรานะคะ เอกสังคมศึกษาหมู่หนึ่งปีสามนะคะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะ วันนี้ก็ได้มาเข้าป่าถ่ายถ่ายเก็บภาพการหาเห็ดของชุมชนในละแวกนี้นะคะสำหรับบุคคลที่จะพาเราเข้าป่าในวันนี้นะคะ ก็คือเอ่อนางบุญติดแก้วสมนึกนะคะ ซึ่งเป็นแม่ของฉันเองนะคะ ค่ะสำหรับเอ่อทางเข้ามาในป่าเนี่ยประมาณกี่กิโลคะ
สองกิโลจ้ะ
ประมาณสองกิโลจนถึงในนี้นะคะเออตอนนี้เราก็อยู่ในป่ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการหาเห็ดกันเลยแล้วกันนะคะ
ได้ อันนี้เห็ดแป้งอันนี้
อันนี้คือเห็ดอะไรคะแม่
อันนี้คือเห็ดอะไรล่ะแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่าเขาเห็ดกินได้
อ๋อ
เห็ดระเนียม
กินได้
ภาษาเขมรเขาเรียกว่าเห็ดระเนียม
เห็ดระเนียมเก็บเลยเนาะ
จ้าเก็บเลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือ เห็ดที่เขาไอเห็ดที่เขาฮิตกัน
สวยไหม ฮิตเก็บกัน
เออเห็ดเก็บกันกินได้ ปลอดภัย
สมุดปัจจุบันก็ฮิต
อืม
ฮิตใช้คำคำว่าฮิต
อันก็ชอบเขามาเก็บเห็ดนี่แหละ
พี่จานั่น สวยมาก
สวย
กินได้นะคะอันนี้
จ้า
ฮะอะไรนะ
อันนี้
ก็ถ้าสมมติเราได้เยอะแล้วเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรแม่
ก็เอาไปผัดเอาไปต้มก็ได้จ้ะ
ไปเราไปหาที่อื่นกันดู
มาแล้วก็แป๊ะ
อ่ะ เหมือนเหมือนเหมือนอันนี้ถามใหม่อันนี้นี่อันนี้เห็ดอะไรนะแม่
ถามเลย เห็ดเห็ดเห็ดภาษาเขมรเขาเรียกว่าเห็ดสะเฟือ
เห็ดจำเปือเห็ดจำเปือเห็ดจำเปือ
ภาษาไทยล่ะ
ภาษาไทยแม่ไม่รู้จักเลย
ภาษาไทย ภาษาไทยส่วนใหญ่คนในพื้นที่จะเรียกตามภาษาท้องถิ่นจะไม่ค่อยรู้ภาษาไทยจริงๆเป็นอะไรแต่ก็เป็นเห็ดที่กินได้บอกว่ามันมีต้นตกมาจากต้นต้นหนึ่งแล้วมันก็กลายเป็นเห็ดเห็ดนี้
ถ้าเด็ดไปมันจะมียางออกมาขาวๆเออแต่มันไม่มันไม่เมา
นี่ไงยางไม่ต้องเด็ดเลย
มันไม่เมาอร่อย
เห็ดนี้มียางด้วยสีขาวๆเห็นไหมคะเออเห็นไหมคะเออ
พูดว่า
อันนี้เผ็ดเตรียมมาก่อนถ่ายเลยว่ะ
ไม่ไม่กระเตรียมอ่ะ
เอาเลี้ยงเป็นคนพูดเลยช่วยกันเก็บหนูหนูนี่ตรงนี้ผิดใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
นั่นไงตรงนั้นอ่ะ
นี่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 
นี่
เออนี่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 เออนี่นี่นี่กายกายแล้วก็กายเบาๆเดี๋ยวมันหลุดนี่ตรงนี้ด้วย
เออน่ะ
ตรงนั้นเยอะเลยอ่ะ
อืม อ่าพูดไป
อืม
อันนี้คือเห็ดอะไรคะนี่
ก็เห็ดอย่างที่เราเก็บเมื่อกี้ไงลูก
อ๋อ เรียกอะไรลืม
เห็ดเห็ดระเนียมที่เราเก็บเมื่อกี้อ่ะ
กระเนียม
อืมมีแต่เห็ดแบบนี้แหละ
สีม่วงม่วงออกชมพูชมพู
สิอ่า
อืมสวยดี
สวย
ดอกใหญ่ด้วย
กำลังน่ารับประทาน <laughs> อ่ากำลังน่ารับประทานมากเลย อืม
อืม
หมดหรือยัง
แล้วแล้วหลายหลาย้หลายหลาย
หมดแล ว
เห็ดกินเฟืองแล้วใช่ไหมพ่อ
เห็ดเฟือง
เห็ดกินเฟืองเนี่ยลักษณะการเกิดของมันก็เป็นเหมือนกับว่า เกิดเป็นหมู่ก็คือถ้ามีถ้าถ้าเจอหนึ่งแล้วอย่างนี้
ถ้ามันงอกตรงไหนมันจะงอกตรงนี้
ถ้าเรา อืมถ้าเราปัดไปอีกหนึ่งก็จะเจอตรงนี้ที่หนึ่ง แล้วเราก็จะเจอแถวนี้
เปิดทำไมไม่เปิดทำไม
ใช้มือดีกว่าเดี๋ยวโดนเนี่ยมันจะ นี่ไงคือไงเห็นไหม ดูจากสภาพก็เหมือนกับมัน บางบางบางดอกก็น่าจะเพิ่งเพิ่งเพิ่งเกิด
ถ้ามันยังตูมอยู่
มันยังตูมอยู่บางดอก
ที่บอกได้ว่ามันมันเกิดเพราะว่ามันเกิดเพราะว่ามันสภาพมันยังตูมยังแข็งแรง ถ่ายที่เจ็บเขาถ่ายที่เจ็บ
นั่นน่ะ ดอกนึงอ่ะเจน
เนี่ยนะ
นู่น
นี่รออะไร
อันนั้นมันดอกแก่แล้วหรือเปล่า
เห็ดแป้งเป็นเห็ดแป้ง
แป้ง นี่เดี๋ยวนี้มีออกมีมีมี
โอ้ยเจนซื้อซื้อซื้อสวยว่ะ
นี่เนี่ยนี้ด้วย นี่ไง
กำลังตูมเลย
เนี่ยตูมสวยมากเลย กำลังอร่อย
รสชาติกำลังอร่อยเลย
กำลังอร่อยเลย
แม่เดินเหยียบ
เดี๋ยวมาได้
ไม่มาเหยียบเด้อ
เดี๋ยวมาเก็บเอาตัวนี้แล้วก็ถ่ายเอาด้วยลูก
เดี๋ยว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 ลองเขี่ยไปอีกนิดนึงแล้วเจอไหมน่าจะหมดแล้วแหละ แต่ ก็ถ้าไปเจอทีหนึ่งก็จะมีเยอะมากเห็นไหม สีส้ม
อืม
ลงให้แม่
สีส้มออกน้ำตาลน้ำตาล สดสวยมาก อ่านั้นแม่เก็บละ
อันนี้อันนี้นี่จะถ่ายด้วยไหม
ถ่ายเลยค่ะถ่ายถ่าย
แม่แม่เก็บเลย
อ๋อไม่เก็บแล้วนะขอบคุณมากเลย
นี่
เราจะจบภารกิจแล้ว
อืม อ่าจบแล้วได้ประมาณเอ็งถ่ายหรือว่าเอ็ง
อ่ะอ่ะนี่เอาเอาเออ
เออถ่าย
นี่
โอ้เยอะ
เกินกว่าครึ่งถังมันก็ไม่ได้ใหญ่หรอกแต่
เกือบเต็ม
แค่เนี้ยก็เกือบเต็มถังก็ได้เยอะเหมือนกัน อู้มาถึงแล้วไม่ใช่ยอเลย ต่อไปเราจะทำอะไรเราจะทำอาหารกันกินนะนี่ก็ บุก
ทำอะไรดี
เอาไปต้ม ไหมหรือว่าจะผัด
ผัดก็อร่อย
ผัดก็อร่อย หลังจาก แล้วไงล่ะ บุก ไปบุกบุกป่าฝ่าดงมาก็ได้เกือบ เต็มถัง ใช้เวลาประมาณ
สมใจ
ใช้เวลาประมาณตั้งแต่
ชั่วโมง
หกโมง
หก หกโมงกว่าๆตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงกว่าๆจะเก้าโมงแล้ว
หิวแล้วเริ่มหิวแล้ว
ประมาณหกเจ็ดแปดสามชั่วโมงในการหาเกือบสี่ชั่วโมงเวลาเดินออกไปก็ประมาณน่าจะถึงสิบเอ็ดโมงพอดี ในการทำอาหาร แล้วเราเตรียมตัวทำอาหารกันเลยนะคะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากป่ากันแล้วนะคะโดยมีคุณยายเป็นคนนำทาง
ไปไป นำทาง
ใกล้จะเสร็จภารกิจจะได้กินข้าวกันแล้ว เอ๊ เฮหน่อยเฮหน่อย
มาตั้งแต่เช้าข้าว
เย
เอ้
้
ย อ่า
เสร็จแล้ว
แล้ว โอเค เสร็จแล้วสวัสดี
ภารกิจเก็บเห็ดค่ะ
ภารกิจเก็บเก็บเห็ดในวันนี้
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านของยายแล้วนะคะ จากจากที่เมื่อกี้เราไปหาเห็ดมา เราไปหาวัตถุดิบในการหาเห็ดก็คือเห็ดได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็คือการเอาเอามาทำอาหาร ในนี้ก็จะมีเครื่องปรุงก็จะมีจะมีอย่างที่เมื่อกี้ยายก็ได้ใส่ลงไปแล้วนะคะ
ในนี้ก็เอ่อ
ก็จะมี เอ่อที่แน่ๆก็จะมีหอมมีกระเทียมนี่กระเทียมที่ทุบทุบกระเทียมแล้วนะคะ แล้วก็จะมี พริกพริกสดพริกแดงทุบใส่ก็จะมี ตะไคร้ แล้วก็จะใบชะมวงเดี๋ยวนะคะ นี่คือใบชะมวง เชื่อแล้วไหมล่ะ ใบชะมวง ใบชะมวงที่เราไปเก็บมาจากในป่าเหมือนกันนะคะ อย่าสงสัยมันคือเสียงอะไรมันคือเสียงน้ำน้ำที่หล่นหล่นลงไปในน้ำมัน มันก็เลยเสียงดัง ค่ะ ที่ก็ปรุงหมดก็อาจจะใส่เกลือนิดหน่อย เห็ดที่เราเก็บมาต้องล้างก่อนนะคะเพื่อความสะอาดแล้วก็ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีเห็ดนิดหน่อยแล้วก็มีปลาร้า เครื่องปรุงสำคัญของคนในชุมชนก็คือปลาร้ามันจะเพิ่มความอร่อยลงไป แล้วก็จะมีพวก เอ่อใส่ผงปรุงรสผงชูรสที่เราใส่กันตามบ้านก็ใส่ ค่ะแล้วก็เครื่องปรุงตอนนี้เราต้มอยู่นะคะเราให้ เอ่อเห็ดสุกเห็ดเห็ดสุกนะแล้วถึงจะปรุงจานได้ โอเค รออีกสักพักหนึ่ง อีกสักพักประมาณสัก สิบ ห้านาที ประมาณนั้นก็จะกินแล้ว ค่ะ โอเค
ค่ะเอา
ตอนนี้นะคะเมื่อกี้ทำกับข้าวแล้วเมื่อกี้เราทำอาหารแล้วนะคะตอนนี้ก็ทำออกมาได้เป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ น่ากินไหมล่ะ ค่ะตอนต่อไปนะคะเราก็ขอ อนุญาตทานข้าวกันก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูป